แล้วอันนี้ไม่อร่อยเหรอ
อันนี้ไม่อร่อย
อุ้ยตาย แล้วอันนี้อร่อยไหม
อันนี้ก็ไม่อร่อย
เอาอันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้ของร้านค่ะ
เอาของตัวเองเหรอ เอา แค่แนะนำให้กินข้าวโพด
ไม่ ลูกค้าแค่จะเลือกอันไหนก็พอค่ะ ลูกค้าไม่ต้องถามเยอะค่ะ
ไม่อยากคุยด้วยไง
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า
นี่พี่ดูนี่มาดูรายการอะไรนะ
ขอบคุณนะคะ
ใช่พี่ดูหัวเราะ พี่ไปดูรายการซุปเปอร์เทนมา ทำไม
มีหน้าที่เหมือนผู้หญิงดาราดี ทำไมสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ ไม่เจอดูปากพี่ตามมาเลยนะพี่มาเนี่ยมาจะเจอหนูนะรู้เปล่า เอาน้ำสับปะรดค่ะ
อีกคนที่ค่ะคุณลูกค้า
อะไรนะ
อีกคนค่ะสแกนความรู้อาจารย์ของร้านนะคะ
เอา
แล้วก็สแกนในไลน์ด้วยนะคะ
คนสำคัญที่ทำให้ร้านเราได้มาขาย
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เขาจะมีการโหวตร้านไหนได้มาขาย
ต้องบอกว่าตัวเองอ่ะโชคดีมีลูกที่ตามเขามาที่นี่เพราะลูกตัวเอง
ที่มากันเพราะมาคนนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
อ่า
เอาน้ำ